สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ฮะผมอยากจะมาทำเกี่ยวกับ tip trick ครับเอาเป็นว่าเรียกว่าเป็นการแนะนำในเรื่องของการเปลี่ยนตัวชุดก้านเบรกสำหรับ SRGT แล้วกันครับเพราะว่าถ้าเกิดใครได้ดูรีวิวที่ผมใช้งานจริงรถคันนี้ไปครับร่วมๆครึ่งปี 2,000 กิโลมันจะมีจุดที่ผมได้คอมเมนต์เกี่ยวกับตัวก้านเบรกของเขานะครับว่ามันดูจะแบบห่างมือไปสักนิดนึงแล้วทำให้แบบเวลากำอะไรพวกนี้ครับมันดูจะไม่ค่อยกระชับมือเท่าที่ควรแล้วผมไปหาข้อมูลมาเพราะอย่างที่เราก็ทราบกันดีว่า SRGT เนี่ยอาจจะเป็นรถที่เรียกว่ายังใหม่อยู่ในบ้านเราทำให้รายละเอียดของแต่งมันดูจะน้อยไปสักหน่อยครับผมก็ไปทำการบ้านมาพบว่าตัวก้านเบรกทั้งสองฝั่งของ SRGT เนี่ยสามารถใช้ด้วยกันได้กับตัว XMAX ครับผมก็เลยไปเบิกก้านเบรกแต่งของ XMAX มานะครับซึ่งก็จะเป็นตัวนี้ฮะ ของ Moritech ครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบสีแดงอยู่แล้วแล้วก็ที่เลือกแบรนด์นี้เนี่ยผมว่างานของเขาสวยดีและเคยใช้เรียกว่าเป็นตัวตุ้มปลายแฮนด์แล้วกันครับของ XMAX ทรงนี้มาแล้วนะครับสมัยที่ผมใช้ XMAX อ่ะผมรู้สึกว่างานของเขาดูสวยประมาณนี้ครับก็เลยเลือกเป็นของแบรนด์นี้ซึ่งถ้าเกิดใคร อยากหาข้อมูลหรืออะไรครับก็ลอง search คำว่าแบรนด์ Moritech ดูหรือว่า ดูในรายละเอียดลิงก์ที่ description ทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแปะพวกรายละเอียดรุ่นเอาไว้ให้ครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยจะมาเริ่มที่การเปลี่ยนในส่วนของตัวก้านเบรกกันก่อนเลย ก่อนอื่นเลยครับผมจะพูดถึงอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการเปลี่ยนก้านเบรกของ SRGT ก่อนเลยครับก็แนะนำให้ใช้เป็นประแจแหวนนะครับ ต้องเป็นเบอร์10แล้วก็จริงๆอ่ะต้องใช้2ตัวแต่ว่าผมขอใช้เป็นตัวบล็อกตัว T นี่แล้วกันครับเพราะว่าถ้าใครมีบล็อกตัว T เนี่ยจะยิ่งดีเนื่องจากมันสามารถขันเพิ่มแรง torque ได้นะครับแต่จริงๆถ้าเกิดใครไม่มีอ่ะก็แนะนำว่าใช้เป็นแหวนเอาก็ได้ครับต้องเป็นแหวนเบอร์10เพราะว่าตัวน็อตสลักของเขาครับมันจะต้องใช้เบอร์10นะแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยอันนี้ผมว่าอาจจะต้องลองเทียบดูอีกทีรุ่นอื่นบางทีอาจจะใช้น็อตสลักพวกเบอร์8อะไรเงี้ยครับก็ต้องลองดูอันเนี้ยผมต้องแจ้งก่อนนะว่าคือถ้าใครไม่เคยแกะเลยอ่ะมันจะขันมาแน่นตึงมือมากครับดังนั้นถ้าเกิดใครใช้แหวนเนี่ยจะต้องแบบจับทั้งข้างบนข้างล่างให้ดีแล้วค่อยๆขันมันออกมาซึ่ง ตัวผมเองครับก็ได้ ขันออกมาก่อนแล้วนะครับทำให้ตรงเนี้ยไม่ใช้แรงมากฮะเดี๋ยวผมขันออกมาให้ดู เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมลองทำการบ้านดูก่อนแล้ว มันจะต้องใช้แรงเยอะพอสมควรผมจึงแนะนำว่าถ้าใครมีบล็อกตัว T แบบนี้ครับด้ามยาวๆเนี่ยมันจะช่วยขันเพิ่มแรง torque ทำให้ขันได้ง่ายขึ้นครับผม ส่วนด้านล่างเนี่ยเราก็จับไว้เห็นไหมฮะอันนี้หลุดออกมาแล้วเพราะว่าผมได้ ขันออกมาก่อนแล้วนะครับ โอเค ก็นี่หลุดออกมาแล้วก็ตัวน็อตสลักครับดึงออกมาเลย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขอวางแยกเอาไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ก้านเบรก แบบปรับระดับได้นะครับก้านเบรกแต่งของเราที่เราจะเอามา ใส่เข้าไปแทนที่ อันนี้เราต้องเอาฝั่งซ้ายมาก่อนนะครับเพราะว่าผมเริ่มที่ ด้านซ้ายก่อนฮะก็จะเป็นปรับระดับแบบนี้เลยนะครับสีแดง แล้วก็ ใส่มันเข้าไป แล้วก็ใช้น็อต ร้อยลงไปครับหลักการเนี่ยอาจจะต้องกดเข้าไปนิดนึงนะครับมันจะมีตัว ลูกยางตรงนี้ฮะ ก็คือร้อยเข้าไปในรูตรงนี้มันจะไม่พอดีก็คือดันเนี่ยครับ ดันเข้าไปหน่อยฮะเพื่อให้ร้อยในส่วนของตัวน็อตสลักเข้าไปได้นะเดี๋ยวอาจจะมุมแป๊บนึงนะครับ น่าจะได้ละ เดี๋ยวลองดูค่อยๆขัดลงไป จะแน่นๆนิดนึงนะครับ โอเคได้ละแล้วเราก็ ตัว แหวนตัวน็อตตัวเมียครับผม ติดเข้าไปที่ทางด้านล่างเพื่อล็อกเอาไว้ เบอร์ 10นะครับ เดี๋ยวจับไว้หน่อยดีกว่าจะได้ อัดให้แน่นได้ โอเค เรียบร้อยครับประมาณนี้ ลอง โอเคอันเนี้ยมันชิดนิ้วมือไปเห็นไหมฮะเพราะว่าเขาปรับมาที่ระดับใกล้สุดตรงนี้สามารถเลือกปรับระดับได้ เนี่ยครับให้ห่างมือ ตามที่สะดวกที่เราต้องการอ่ะประมาณเนี้ยกำลังดีเลยสำหรับผม ถ้าห่างไกลสุดนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะ แต่เมื่อกี้มันชิดเกินไป ถือว่าโอเคเลยครับแต่ว่ามันจะมีนิดนึงก็คือว่าพอเป็นพวกก้านเบรกแต่งพวกนี้ครับมันอาจจะมีเรื่องของระยะให้ตัวได้อยู่หน่อยตรงนี้ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาถอดอีกด้านหนึ่งกันครับซึ่งให้ทำเหมือนกับด้านเมื่อกี้เลย โอเคครับหลังจากที่เปลี่ยนเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะถ้าเกิดเราแบบว่าต้องการล็อกระยะของมันไว้เลยอย่างเช่นผมครับผมรู้สึกว่าระยะก้านเบรกประมาณเนี้ยเหมาะกับผมแล้วฮะ มันยังสามารถที่แบบเลื่อนได้เกิดเราขี่ไปขี่มามันเลื่อนมาแล้วแบบระยะไม่ได้หนีบนิ้วนะครับก็แนะนำว่า เราเซตจนล็อก ระยะที่ได้แล้วก็ให้เอาตัวหกเหลี่ยมเนี่ยครับเป็นหกเหลี่ยมเบอร์4นะ ขันครับอัดเข้าไปให้มันแน่นเลย นี่ครับพอเราขันอัดจนแน่นแล้วนะฮะ เนี่ยเราจะแบบไม่สามารถเลื่อนระยะของมันได้แล้ว อันนี้ก็คือเป็นข้อดีครับเกิดเดี๋ยวขี่ๆไปอะไรเงี้ยเกิดไปโดนหรืออะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันเลื่อนระยะทำให้เราแบบต้องมาคอยจัดตลอด
จากการที่ผมลองใช้งานจริงครับอาจจะมีอุปสรรคสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราสามารถ modify DIY เพิ่มเติมได้ครับก็คือตรงแง่งนี้ฮะที่มันจะดันในส่วนของลูกยางลูกสูบ มันจะติดไปสักหน่อยครับซึ่งผมก็ใช้วิธีแบบว่าไปให้ร้านนะครับเจียออกไปนิดนึงครับทำให้ตรงเนี้ยเบรกมันก็จะไม่ดันในส่วนของตัวลูกยางสามารถเบรกได้แบบปกติโดยไม่ติดแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวแถมเพิ่มอีกนิดนึงครับก็คือผมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนงานอลูมิเนียมเป็นสีแดงด้วยนะก็เลยจัดตัวตุ้มปลายแฮนด์นะครับซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นของ Moritech เช่นเดียวกันเป็นของรุ่นX-Max นะครับแล้วจริงๆก็ใช้กับพวก Forza PCX ADV พวกนี้ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะขอ เปิดออกมาให้ดูกันว่าทำไมจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะหล่นเนาะตอนแรกผมหยิบออกมาละ คือตัวนี้ มันจะประกอบไปด้วย3ชิ้นนะครับก็คือตัวชิ้นสีแดงตรงนี้แล้วก็ตัวบูทรองชั้นแรกแล้วก็บูทรองชั้นที่2นะครับคือเพื่อที่จะสามารถ แบบให้ใช้ได้กับรถหลายรุ่นอ่ะเรียกเป็นประมาณนี้แล้วกันครับซึ่งเดี๋ยวอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมาถอดตัวตุ้มปลายแฮนด์ของเดิมออกก่อนนะครับวิธีก็คือให้ใช้6เหลี่ยม ซึ่งต้องเป็น6เหลี่ยมเบอร์4นะครับผมสำหรับตัวน็อตของเดิมของมัน และก็อย่างที่บอกครับคือผมทำการบ้านมาก่อนแล้วก็คือผมขันอัดแรงให้มันออกมาก่อนแล้วนะครับทำให้ตรงนี้ผมอาจจะไม่ต้องขันแน่นมาก เพราะต้องใช้แรงมากพอสมควรถ้าเรายังไม่เคยถอดมันเลยนะครับในครั้งแรก อันนี้ ก็สามารถถอด ออกมาได้เลย
โอเคครับนี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึง คือ ของเดิมเนี่ยครับผมมันจะ เป็นทรงประมาณนี้นะครับเป็นตุ้มเหล็กก็คือจะมีน้ำหนักอยู่ พอประมาณเลยแล้วใช้กับแฮนด์เดิมเนี่ยครับ มันจะ เว้าบ่าเข้าไปทรงเป็นประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยพอเป็นตัวของแต่งตัวเนี้ยที่มันถอดได้3ชิ้นเราจะต้องถอดไอ้ชิ้น สุดท้ายอันนี้ออกครับเพื่อเห็นไหมฮะให้ทรงมันเป็นเหมือนกันเว้าบ่าเข้าไปเหมือนกันครับผม เพราะมันเป็น2ชิ้นเนาะเนี่ยเราจะต้องใช้แค่2ชิ้นนี้เนี่ยขนาดก็จะพอๆกันแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าของแต่งเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม CNC งานก็จะไม่หนักเท่าของเดิมนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดสังเกตสักนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครที่แบบ เรียกว่าไม่ได้ขี่รถเร็วมากหรืออะไรพวกนี้ไม่ได้ติดกล่องหลังอย่างผมเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่ารถคันนี้คือมันก็วิ่งได้ประมาณช่วง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามหน้าไมล์นะครับคือแล้วผมเนี่ยไม่ได้ใช้งานแบบเดินทางไกลมากนักเราก็โอเคอยากเปลี่ยนเพื่อความหล่อนะอ่ะก็เลยเอามาบอกและน็อตเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้น็อต ตัวที่เขาให้มานะครับคือเป็นหกเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าจะต้องใช้อีกเบอร์หนึ่งขันนะขยับขึ้นมาเป็นเบอร์5นะครับหกเหลี่ยมเนี่ย เพิ่มจากตัวน็อตเดิมครับน็อตเดิมใช้เบอร์4เสร็จตัวเนี่ย ให้ใช้เบอร์5ซึ่งทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้น็อตแต่งเพราะผมก็ทำการบ้านและลองมาอีกแล้วเช่นเดียวกันเพราะถ้าเราใช้น็อตเดิมเนี่ยครับสังเกตไหมฮะหัวเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วพอเราใส่เข้าไปปุ๊บ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่แล้วตรงบ่าข้างบนเนี่ยมันจะกินตัวเนื้ออลูมิเนียม ของแต่งด้วยเพราะเมื่อวานผมลองมาแล้วมันก็เลยเกิดรอยนิดนึงแต่ไม่เป็นไรอันนี้คือเพื่อให้ เป็นการเรียนรู้นะครับเราจะได้บอกเพื่อนๆได้ว่า เราควรใช้น็อตที่มันมากับตัวของแต่งเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะเข้าไปพอดี อย่างนี้ครับผมอ่ะก็คือให้ใช้ขยับขึ้นมาเป็นเบอร์5นะแล้วก็ขันเลย แล้วก็อัดให้แน่น เป็นประมาณนี้ครับผมก็ จะเห็นเลยครับว่าดูสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็รับเข้ากันดีกับตัวก้านเบรกสีแดงเหมือนกันนี่ให้เทียบดูอีกทีครับอันนี้ของเดิมมันจะเป็นสีดำทั้งชิ้นทรงมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะมันจะแบบเรียบๆแต่โอเคยอมรับแหละน้ำหนักมันได้แล้วเดี๋ยวเรามาทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันเลยครับ
โอเคครับ ก็ในวันนี้ฮะจบลงแล้วกับ tip trick นะครับ เรียกว่าเป็นการแนะนำการเปลี่ยน ก้านเบรกแล้วก็ตัวตุ้มปลายแฮนด์สำหรับ SRGT ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับที่ใช้ SRGT อยากจะเปลี่ยนก้านเบรกนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นของตรงรุ่นของ XMAX นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือชื่อแบรนด์ Moritech นะครับ สามารถ search ได้ตามนี้หรือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน description ทางด้านล่างในส่วนของตัวรุ่นอีกทีหนึ่งรวมไปถึงตัวตุ้มปลายแฮนด์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็นของรุ่น XMAX Forza อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description ทางด้านล่างเช่นเดียวกันครับ เอาเป็นว่าในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเดี๋ยวมีโอกาสในข้างหน้าครับ ผมจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ฝากติดตามที่ Channel ของเรา แล้วก็ตัว facebook.com/MotoRival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ